สวัสดีครับนานาทุกคนครับ วันนี้ผมจะพามาทำนี่นะครับ ปลาย่างนะครับ มีปลาย่างแล้วนะครับ ชวบสแดมเนี่ยนะครับ แกงหยวกกล้วยกันนะครับ นี่ครับหยวกกล้วยผม สับเรียบร้อยนะครับ แช่น้ำเกลือเรียบร้อยแล้วนะครับ มาเด้อมาเด้อมาทานด้วยกันครับ แกงหยวกกล้วย ใส่ปลาย่างนะครับ ปลาย่างของผมก็เป็นปลากดคังนะครับนะครับ ไม่ใช่ปลาสวายเด้อครับ โอเคครับ เรามาชมวัตถุดิบกันเลยครับ วัตถุดิบของเราก็มีปลาย่างนะครับ2ตัวนะครับ ผมต้มเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มี หยวกกล้วยนะครับ สับเรียบร้อย แช่น้ำเกลือไว้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นเครื่องปรุงนะครับ น้ำปลาร้านะครับ รสดีผงชูรส ส่วนนี้ก็จะเป็นพริกแกงนะครับ จะมีพริกแห้งนะครับ กระเทียม แล้วก็กะปิย่างไฟนะครับ หอมแดงซอย ตะไคร้ซอย แล้วก็เอาไปย่างไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ ย่างไฟเสร็จก็เอามาหั่นแบบนี้นะครับ แล้วก็จะแกงใส่นี่ครับ ใส่วุ้นเส้นนะครับ ใส่ชะอม ใบมะกรูดนี่เราก็จะใส่ ตอนแกงใกล้จะสุกแล้วนะครับ ให้หอมๆสักหน่อยหนึ่งนะครับ นี่ครับต้นกล้วยครับ แกงแกนกลางมันนะครับนะครับ แกงแบบบ้านๆเลยนะครับ โอเคครับ เราไปเริ่มตำพริกแกงกันเลยครับ ไปครับ โอเคครับนะครับ เราก็มาเริ่มตำพริกแกงกันเลยครับ ผมก็จะใส่นี่นะครับพริกแห้งนะครับ จะตำพริกแห้งก่อนนะครับ ขออนุญาตใช้มือเลยนะครับ พอดีไม่ได้ซื้อถุงมือมาครับ พริกแห้งกรอบมากๆเลยครับนะครับ โอเคครับ เมื่อตำโขลกพริกแห้งได้ ประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องโขลกละเอียดมากนะครับ เราก็มาเริ่มใส่ กะปิย่างไฟ กระเทียม แล้วก็ตะไคร้หอมแดงทีเดียวเลยครับ ตำต่อครับ โอเคครับนะครับ ก็ตำได้ละเอียดประมาณปานกลางนี่นะครับ ต่อไปผมก็มาเริ่มปรุงเลยครับ นี่ครับผงชูรสครับ1ช้อนแกงเลยนะครับ แล้วก็รสดีครับ เหมือนกันครับ1ช้อนแกงนะครับ เกลือผมจะไม่ได้ใส่นะครับ เพราะว่าเกลือผมเอาไปใส่น้ำเรียบร้อยนะครับ ใส่น้ำที่ว่าเราต้มปลาแห้งให้เปื่อยๆก่อนนะครับ ตำเลยครับ ตำอีกสักแป๊บนึงนะครับ ให้เครื่องปรุงมันเข้าซึมซับกับพริกนะครับ ถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดซับให้กันด้วยนะครับ แกงแบบ คนเหนือเขาแกงกันเลยนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรคนเหนือนะครับ เป็นอาหารเหนือนะครับ แกงหยวกกล้วย ใส่ปลาย่างหรือเรียกว่าปลาแห้งนะครับนะครับ มาเด้อมาเด้อมาทานด้วยกันครับแซ่บๆเลยครับ โอเคครับก็ พริกแกงก็ตำได้ละเอียดประมาณนี้นะครับไม่ต้องเอาละเอียดมากมายนะครับ แล้วก็สูตรของผมก็จะเอาน้ำปลาร้าใส่ลงไปเลยครับ3 ช้อน 4 ช้อนเลยนะครับ แล้วแต่ใครชอบใส่เยอะก็ใส่แล้วแต่นะครับ ประมาณนี้นะครับ 4-5 ช้อนไปเลยครับ โอเคครับเสร็จแล้วครับประมาณนี้ครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราก็ไปเริ่มแกงกันเลยครับไปครับ ส่วนปลาแห้งก็นี่ครับแม่บ้านแกะให้นะครับแกะเอาก้างเอาแต่เนื้อนะครับ ปลาแห้งหรือปลาย่างเนี่ยนะครับอันเดียวกันเลยนะครับ โอเคครับนะครับเราไปแกงกันเลยครับ โอเคครับนะครับ เราก็มาเริ่มแกงกันเลยครับ นี่ครับ น้ำก็เดือดแล้วครับน้ำนี้เป็นน้ำที่ว่าผมต้มปลาย่างนะครับ พริกแกงใส่ลงไปเลยครับ แล้วก็เอาน้ำต้มเลยนะครับล้างโคกครับ ของแสบของนัวก็อยู่ที่น้ำล้างโคกเนี่ยครับ เพราะว่าเครื่องปรุงที่เราปรุงไปก็ อยู่ในโคกนี้นะครับ สูตรนี้ รับรองครับแซ่บมากๆครับ ก็จะมีใบมะกรูด แล้วก็ตะไคร้นะครับที่ว่าต้มปลาย่างไว้ครับ นี่ครับหลังจากนั้นก็เอาปลาย่างที่เราแกะเรียบร้อยนะครับใส่ลงไปเลยครับ เนื้อนะครับ ลงไปเลยครับ ทำง่ายๆนะครับไม่ยุ่งยากนะครับ แล้วก็ขอปิดฝาหม้อไว้แป๊บหนึ่งนะครับให้น้ำมันเดือดกันนะครับเดี๋ยวเราจะเอา หยวกกล้วยที่เราสับแช่น้ำเกลือแล้วก็จะล้างน้ำเกลือเรียบร้อยก็เอามาใส่ได้นะครับ มาใส่เลยนะครับ อีกสักแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับนะครับเราก็มาเปิดฝาหม้อดูกันเลยครับ ฟับนะครับน้ำก็เริ่มร้อนแล้วครับ ก็เอานี่ใส่ลงไปเลยครับหยวกกล้วยครับ นี่นะครับเอาหยวกกล้วยใส่ไปหมดแล้วนะครับ คนสักหน่อยนะครับ โอเคครับ ปิดฝาหม้อให้หยวกกล้วยสุกก่อนนะครับ โอเคครับนะครับเราก็มาเปิดฝาหม้อดูเลยครับ1 2 3ฟับว้าวนะครับ น้ำขลุกขลิกเลยนะครับ หยวกกล้วยของเราก็สุกแล้วครับ ต่อไปผมก็จะเอา นี่ครับวุ้นเส้นหรือเส้นร้อนนะครับใส่ลงไปเลยครับ อย่าลืมเด้อครับถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดซับให้กันด้วยเด้อ นะครับ แล้วก็เอา ชะอมครับกับใบมะกรูดนี่ใส่พร้อมเดียวกันเลยนะครับ เอาใบมะกรูดใส่ก่อนเลยนะครับ โอเคครับ ปิดฝาหม้ออีกแป๊บหนึ่งนะครับนะครับ ให้ วุ้นเส้นของเรากับ ชะอมได้สุกอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับแป๊บเดียวครับ โอเคครับนะครับได้เวลาแล้วครับเรามาเปิดฝาหม้อดูเลยครับ ช่วยแดมนะครับ หอมชะอมมากๆเลยครับนะครับ เสร็จแล้วครับตักเลยครับ มาตักทานกันเลยนะครับ มาเด้อมาเด้อมาทานด้วยกันครับนะครับ แกงปลาย่างใส่ต้นไอหยวกกล้วยนะครับ โอเคครับนะครับ นี่ครับ แกงหยวกกล้วยใส่ปลาย่างของผมก็ พร้อมเสิร์ฟพร้อมขึ้นโต๊ะนะครับ สุกแล้วครับ พร้อมทานเลยนะครับ มาเด้อมาเด้อมาทานด้วยกันเด้อครับ ตกแต่งด้วยนี่นะครับ หยวกกล้วย สองข้างนี่ครับ สีสันหน้าตาน่าทานไหมครับมาเด้อมาเด้อมาทานด้วยกันครับนะครับ แกงหยวกกล้วยใส่ปลาย่างเด้อครับแซ่บๆเลยเด้อมาเด้อมาเด้อ พี่น้องครับ กินนำกันเด้อครับ แซ่บๆเลยครับ อาหารเหนือเด้อมื้อนี้ครับ ลำๆเลยเด้อ มาเด้อมาเด้อมาทานด้วยกันครับ หยวกกล้วยนี่เป็นหยวกกล้วยป่าเด้อครับนะครับ ถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับจรัญ Channel เด้อครับนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดคลิป อาหารแซ่บๆ อร่อยๆ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกด กระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับกิ้งๆนะครับ เพื่อจะได้ชมคลิปก่อนใครนะครับนะครับ ฝากด้วยเด้อครับ ผมก็จะขอตัวปิดคลิปก่อนนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปให้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
One, two, three, come on!